คลิปนี้เรามาดูเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ <coughs> เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ เหรียญที่ผ่านการล้างนะครับ แล้วก็เหรียญที่ทำผิว อันนี้ผมเก็บเอาไว้ดูนะครับ อันนี้เช่ามา รวมๆกันแล้วก็เป็นหมื่นนะครับ เป็นหมื่นเหมือนกันนะฮะ <coughs> เหรียญถ้าเป็นแบบปกตินะครับ แบบปกติคือ อันนี้คือเดิมๆนะครับ รมดำเดิมๆแบบนี้นะครับ อันนี้ เป็นเหรียญ ที่รมดำเดิมๆนะครับ แต่ว่าก็มีผ่านการใช้มาบ้างนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สีนะครับ ให้ดูสีนะ ส่วนแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นเหรียญที่ทำผิวนะ เป็นเหรียญที่ทำผิวนะครับ เนี่ยครับ สองเหรียญนี้ มันดูไม่ยากหรอกครับ เหรียญทำผิวนะ มันมีพิรุธหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็คือว่า เหรียญสึกแล้วนะ แต่ว่ารมดำยังอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เนอะๆหน่อยนะครับ จะมองเป็นเนอะๆนะครับ เป็นเหรียญบดลั่นนะ แต่ว่ามองไม่ออกว่าเป็นบล็อกอะไรนะฮะ เพราะว่ามันสึกนะครับ เพราะว่าเหรียญสึกนะฮะ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญผ้าป่านะครับ เหรียญผ้าป่า รมดำเต็มนะครับ แต่ข้างหลังเนี่ย ตรงหูเนี่ยเห็นไหมฮะ พิรุธของมันก็คือว่า จะดูเนอะๆนะฮะ อันนี้คือเป็นเหรียญที่ผ่านการทำผิวมาใหม่นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะฮะ ส่วนเหรียญนี้ก็คือว่า เป็นเหรียญที่ผ่านการขัดการล้างมานะครับ เหรียญนี้นะฮะ ผ่านการขัดการล้างมานะครับ ผิวก็จะ อันนี้เรียกว่าล้าง อาจจะล้างไม่ดีนะครับ ผิวมันก็จะออกสี ส้มๆอย่างนี้นะฮะ แบบนี้ อันนี้ก็เป็น ก้อนเมฆนะครับ ตาสองชั้นด้วยนะฮะ ตาสองชั้นด้วยนะครับ ดูตรงนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ฟันตัดตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นของก้อนเมฆตาสองชั้นนะครับ เนี่ยครับ เหรียญนี้ถ้าเป็นสภาพแบบ สวยๆหน่อยก็แพงนะฮะ ก็แพงนะครับ เหรียญนี้ <coughs> ส่วนอันนี้ก็เป็น วัวลานนะครับ เป็นเหรียญวัวลาน แต่ว่าก็ผ่านการใช้นะครับ เหรียญนี้ผ่านการใช้นะฮะ เหรียญผ่านการใช้ทำความสะอาดนะครับ แบบนี้ <coughs> แล้วก็อีกอันนึงนะครับ แบบนี้เป็นผิวธรรมดานะครับ ผิวเดิมนะครับ ผิวเดิมที่ผ่านการใช้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผ่านการใช้มานะครับ พระองค์นี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญแรกนะครับ ที่ผมเก็บหลวงพ่อแดงนะครับ ในชีวิตที่เริ่มเก็บหลวงพ่อแดงก็คือเก็บเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่น4นะครับ รุ่น4หลังผดนะฮะ อันนี้ก็ แท้ดูง่ายนะครับ เหรียญนี้ผ่านการทำความสะอาดมานะครับ เนื่องจากว่ามีสนิมนะครับ ผมเป็นคนทำเองนะครับ เหรียญนี้ มีสนิมนะครับ มีสนิมตามข้างนะครับ ผมก็เลย ล้างคราบสนิมออกนะครับล้างคราบสนิมออกนะครับเอาคราบสนิมออก ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้ก็คือผ่านการล้างทำความสะอาดมานะครับถ้าไม่ทำมันก็จะเสียไปเรื่อยนะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็เป็นเดิมนะครับเหรียญนี้เดิมนะครับ เป็นผิวเดิมๆนะครับสังเกตนะครับถ้าเป็นผิวเดิมๆถ้าจะออกเป็นแบบนี้นะครับ ออกเป็นคล้ำๆนิดนึงนะฮะออกเป็นคล้ำๆนิดนึงนะครับคือยังไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาเลยนะครับเดิมๆนะครับแบบนี้ อันนี้ก็เป็นรุ่น3นะครับอันนี้ก็เดิมๆนะครับอันนี้ก็เดิมๆนะครับคือไม่ได้ผ่านการล้างการอะไรมาเลยนะครับแบบนี้ อันนี้เป็นโบสถ์ลั่นนะครับไม้กอล์ฟหลุมกอล์ฟนะอันนี้ผ่านการทำความสะอาดผิวนะครับเนื่องจากว่าเป็นสนิมนะฮะ ผิวเป็นสนิมนะครับอันนี้ผมทำเองนะครับ ผมทำเอง มีสนิมขึ้นเต็มเลยนะครับผมก็เลยล้างเอาคราบสนิมออกนะครับอันนี้ มันอยู่ที่เราล้างเป็นไม่เป็นนะครับถ้าเราทำเป็นมันก็ไม่ได้เสียหายนะฮะ คราบสนิมโดยส่วนตัวผมชอบพระที่สะอาดนะครับ ชอบอะไรที่สะอาดนะครับถ้าหากว่ามีคราบสกปรกนะครับแล้วก็เช็ดนะครับแล้วก็เช็ดก็ล้างออกนะครับ อย่างนี้ก็ผ่านการเช็ดการล้างนะครับอันนี้ คือโดยส่วนตัวผมนะผมจะไม่ชอบพระที่สกปรกเขอะขะนะครับใครจะบอกว่ารักษาสภาพเดิมอันนั้น ผมไม่รักษาแบบนั้นนะฮะ นะครับอันนี้ก็ผ่านการเช็ดนะครับผ่านการเช็ดการล้างทำความสะอาดมานะครับแบบนี้นะฮะ ถ้าเราทิ้งไปนานๆมันก็ไม่รู้หรอกว่าล้างมานะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าคือคราบสกปรกนั้นมันไม่ใช่ผิวเดิมนะครับมันคือความสกปรกนะฮะ เราก็ควรที่จะ ล้างออกครับส่วนตัวผมนะใครจะยังไงก็ไม่รู้นะครับใครจะยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็เช่ามาเขาก็ทำความสะอาดมาแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นรุ่น4นะครับเป็นรุ่น4หลัง8เรือนนะครับเลข8เรือนหลังรุ่น2นะฮะอันนี้นะครับอันนี้ก็ผ่านการทำความสะอาดนะครับเพราะว่า คือถ้าไม่ทำความสะอาดนะครับเหรียญก็จะเสียไปเรื่อยนะครับก็ประมาณนี้อันนี้คือเป็นชุดที่ เหรียญผ่านการใช้ผ่านการล้างนะครับผ่านการทำผิวนะผมก็เช่าเก็บไว้นะครับเช่าเก็บไว้ ไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้ขายทีแรกก็ว่าจะเช่ามาเพื่อที่จะออกนะครับแต่ว่าเช่ามาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็เก็บไว้นะเพราะว่าถ้าขายไปก็คงไม่ได้เป็นกำไรอะไรมากมายนะครับก็เลยเก็บนะครับ ก็เลยเก็บไว้นะฮะทั้งสวยและไม่สวยนะอันนี้เป็นเซตที่ ไม่สวยนะครับเซตที่ผ่านการใช้ผ่านการล้างผ่านการทำผิวนะครับเก็บไว้ดูนะครับสำหรับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะ